สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งไลฟ์นะครับ รายการที่จะพาแฟนๆไปพบปะพูดคุยกับศิลปินลูกทุ่งอินดี้สุดฮอตในวงการเพื่ออัปเดตเรื่องราวข่าวสารต่างๆมาให้แฟนๆได้ติดตามนะครับเราพบกันทุกวันศุกร์นะครับวันนี้ศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ย่างเข้าสู่เดือนแห่งความรักกันแล้วนะครับและแน่นอนครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยเพลงของเขาเนี่ยก็เกี่ยวกับความรักเหมือนกันนะฮะเขาเนี่ยมีดีกรี เป็นแชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกของประเทศไทยนะครับเป็นหนุ่มอุดรนะ แล้วก็ฉายาก็คือตาหยีขยี้ใจ พ่วงด้วยเสียงดีมีเสน่ห์นะฮะ ตอนนี้ซิงเกิลของเขา คนที่บอกถูกฮักคนที่บอกถูกฮักนะฮะที่ร้องกับน้องปิยฉัตรเนี่ยมาแรงมากๆนะครับ แต่ว่าเส้นทางชีวิตของเขาเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ประกวดร้องเพลงเนี่ย เขารับบทพระรองมาตลอดไม่ค่อยได้แชมป์เลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไงกันแน่เรามารู้จักกับเขาให้มากขึ้นนะครับต้อนรับ เขตต์ ศิรสิทธิ์พันยานะครับค่ายเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์สวัสดีครับเขตครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาพูดคุยกับข่าวลูกทุ่งไลฟ์นะครับ
ครับ
ครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องทักทายแฟนๆที่เข้ามาชมด้วยนะครับทางแฟนๆของข่าวลูกทุ่งแล้วก็แฟนๆของเขตเองนะครับพอยกไม่ยกนะเขตนะ ให้กดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ
ครับ
เขตครับทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีครับ แฟนเพจลูกทุ่งไอดอลทุกคนนะครับแล้วก็แฟนคลับนะครับทั้งเขตศิลปินแล้วก็ปิยะเขตทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆด้วยนะครับผม
ครับผมโอ้ตอนนี้มีแฟนคลับอะไรนะแฟนคลับของลูกทุ่ง แฟนเพจของลูกทุ่งไอดอลแล้วก็แฟนเพจของ ปิยะเขตด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่
โอ้โห นี่เรียกว่า รวมๆกันเยอะ ให้ดูกันแล้วก็แชร์กันให้พี่ๆน้องๆให้แฟนๆรับชมไลฟ์สดไปด้วยกันนะครับผม ตอนนี้ถือว่าเขต มาถึงวันนี้ถือว่าซิงเกิลแรกนะที่ร้องกับน้องปิยฉัตรถือว่าประสบผลสำเร็จมากมายรู้สึกไงว่าเป็นซิงเกิลแรกที่เราร้องคู่กับน้องแล้วเนี่ยแฟนๆให้การตอบรับเยอะแยะมากมายขนาดนี้รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นซิงเกิลการทำงานคู่ครั้งแรกของผมกับน้องครับเราก็เลยกลัวว่าเราจะเริ่มต้นได้ดีหรือเปล่า แต่ เพลงที่เรา ทำทั้งเข้าห้องอัดทั้งถ่าย MV เราตั้งใจกับเพลงนี้มากๆตั้งใจกับซิงเกิลนี้มากๆครับ
ครับ
แล้วก็คิดว่า จะขอให้มัน เป็นที่รู้จัก แล้วก็คิดว่ามันเป็นที่นิยมแล้วพอแบบปล่อยซิงเกิลออกไปผลกระแสตอบรับที่ได้กลับมาก็รู้สึกดีใจครับมันดีใจ
ตอนนี้ก็ปล่อยมา ไม่นานเท่าไหร่นะครับก็จะเกือบจะ4ล้านวิวแล้ว นะครับ
ครับผม
ถือว่าเสียงตอบรับดีมากๆเลย กว่าจะมาถึงวันนี้ถ้าเกิดย้อนไปเห็นบอกว่าเขตเนี่ย ร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยตั้งแต่7 ขวบจริงไหมฮะเขต
ใช่ครับเป็นพ่อแม่เปิดให้ฟังนะครับผมจะเป็นเพลงลูกทุ่ง
ครับ
อีสานด้วยครับก็คือแบบเล่นๆเฉยๆรู้สึกว่าเอ้ยร้องเพลงแล้วชอบแล้วก็ตอนเด็กๆพี่สาว เป็นแรงบันดาลใจด้วยครับพี่สาวก็เป็นนักร้องสายประกวดครับผม
อ๋อพี่สาวเป็นนักร้องสายประกวดเหมือนกันครับแล้วมีซิงเกิลของตัวเองไหมพี่สาว
ไม่ครับตอนนี้พี่สาวไปเป็นครูแล้วครับ
อ๋อ <laughs> ก็มีเขตมีน้องเขตอยู่นะยังเดินเส้นทางสายนี้ครับตอนเด็กๆเนี่ยร้องเพลงใครที่ประกวดเยอะที่สุด นักร้องคนไหนฮะเขต
ถ้าพูดถึงร้องเพลงใครประกวดเยอะที่สุดมันไม่ตายตัวครับไม่ตายตัวคือ
ครับ
หลากหลายครับแต่ถ้าถามว่าใครที่ทำให้ผมค้นพบว่าผมชอบแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง มาในแนวในการร้องเพลงอินดี้ก็คือจะเป็นพี่ก้องห้วยไร่ครับ
โอ้ครับผมเป็นเรียกว่าเป็นอินดี้ ยุคบุกเบิกอีกคนหนึ่งนะฮะ
ใช่ใช่
ก็ร้องของก้องผ่าน อันนั้นเป็นอินดี้แต่ว่าลูกทุ่งแท้ๆนะครับ เขตร้องเพลงของใครเอ่ย
ถ้า
ลูกทุ่งอีสาน
ก็ เยอะเลยครับถ้าลูกทุ่งแท้ๆก็จะเป็น อย่างเช่นพี่ก๊อตนะครับผมแอลยอดรักปีก็ร้อง
ครับ
หลายคนครับ
ร้องมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับ
ได้ทั้งลูกทุ่งอีสานแล้วก็ลูกทุ่งกลาง
พอได้ครับอาจจะไม่เก่งมาก
<laughs> คือพี่ไปดูประวัติของเขตนะฮะไปส่องดูว่าเขาบอกว่า คือประกวดก็เยอะแยะ
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆนะฮะตั้งแต่ประถมแต่ว่าส่วนมากเนี่ยทำไมได้แต่บทพระรองนะไม่ค่อยได้แชมป์เหรอฮะเขต
อ๋ออาจจะเพราะ
เป็นยังไงครับ
มาน้อยครับผม
อะไรนะ
อาจจะเพราะผมทำบุญมาน้อยครับแล้วก็ไม่เก่งด้วย
<laughs>
ประสบการณ์เรายัง ประสบการณ์เรายัง เล็กๆน้อยๆการ ประกวดก็เลย
อ่า แต่ว่าเสียง
อาจจะตื่นเต้นตื่นเวทีด้วยครับ
โอ้ครับแต่ว่าเสียงก็โอเคเสียงก็ดีหน้าตาก็ดี นะแต่ว่าประสบการณ์ขึ้นเวทีอาจจะน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับอาจจะเรื่องด้วยการฝึกฝนด้วยครับเราอาจจะฝึกฝนมากพอด้วยครับ
ครับ อ่ะใครเป็นคนสอนร้องเพลงเขต
ถ้าถามว่าใครเป็นคนสอนผมร้องเองครับแต่จะมีพี่สาวที่นำครับผม
อ่ะ อ๋อเรียนรู้เองด้วยแล้วก็มีพี่สาวด้วยครับ
ใช่ใช่
อ่าแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบเปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังด้วย
แกเป็นคนที่ชอบเปิดเพลงครับแต่แกไม่ร้องเพลงนะครับแต่แกชอบเปิดเพลงให้ฟัง ตอนเด็กๆมาเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ผมต้อง
มันก็ซึมซับ
ฟังครับเดี๋ยวนี้แกไม่ฟังเพลงแล้วผมต้องเปิดให้แกฟัง
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
แต่เด็กๆคือพ่อแม่เปิดเพลงให้ผมฟังครับแต่พอแบบตอนนี้
ครับ
แกฟังบางทีแกอาจจะแบบ
อ๋อครับ ก็เปิดเพลงก็ฟังเพลงของลูกชายอะนะครับ <laughs> ตอนนี้ แต่ว่าพ่อแม่นี่ไม่ได้เป็นศิลปินไม่ได้เป็นแบบ
ไม่
ไม่ได้เป็นนักร้องนะฮะ
ใช่ ครับใช่
ครับผมรางวัลที่ เขตได้แล้วประทับใจที่สุดนะ ยกเว้นนอกจากลูกทุ่งไอดอลนะก่อนนี้เนี่ยมีรางวัลเวทีไหนบ้างครับเขต
ก็จะมีแชมป์รายการกิ๊กดูครับผม
ครับอืม
ราย ช่อง7ก็คือตอนนั้นอายุ17ปีครับเป็นรายการแรกเลยที่ผมประกวดรายการทีวีนะ
อ๋อฮะ
เป็นรายการแรกที่ผมประกวดแล้ว
ครับ
ตอนเป็นตัวแทนของจังหวัดอุดรนะครับมาในนามตัวของจังหวัดอุดรจะมี3คน
ครับ
แล้วก็ แชมป์ครับผม เป็นแชมป์
อืม
จังหวัดอุดรแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ได้ก็เลยรู้สึกภูมิใจครับ
อ๋ออันนั้นก็กิ๊กดูนะฮะอันนี้เป็นรายการทีวีรายการแรกที่ประกวด
ใช่ครับใช่
ก็ได้แชมป์เลยนะ ตอนนั้นก็เรียกว่าโอ้โหบทพระรองมาตลอดแล้วก็ได้แชมป์มันก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะครับเขต
ครับผมแล้วก็มา ไม่มั่นใจนานเหมือนกันครับก่อนมาถึงลูกทุ่งไอดอลครับ
อ๋อทิ้งช่วงอยู่เหรอฮะ
ทิ้งช่วงไปนานมากเลยครับ
เหรอกี่ปีเขต
ทิ้งช่วงไป17ใช่ไหมครับตอนนั้น17ผมมาได้ลูกทุ่งไอดอลตอนอายุ23ก็โอ้โห
โอ้โห
ประมาณ ปีครับ
5-6 ปี
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นจังหวะชีวิตยังไงที่ทำให้เราแบบอ่ะเหมือนกับบอกว่าอยากจะเลิกร้องเพลงแล้วนะถ้าเวทีลูกทุ่งไอดอลเนี่ยเป็นเวทีสุดท้ายถ้าไม่ประสบผลสำเร็จเขตจะแบบหยุดร้องเพลงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ไหนลองเล่าตรงนี้หน่อยว่ามันเป็นอะไรมันทำไมน้อยใจขนาดนั้น
คือมันท้อแล้วครับเราก็ไปประกวดมา
ครับ
มันมีรายการหนึ่งครับทางช่องวันชื่อรายการว่ายุทธจักรนักร้อง
อ่า
แล้วเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศครับ
ครับ
ซึ่ง กัน3ยก ใครชนะ2ใน3จะได้เงินรางวัล1 ล้านบาทไป
อืม
แรกผมชนะแต่ยก2ยก3ผมแพ้ครับผมก็เลย รายการนั้นมันทำให้ผมเฟลไปเลยครับเพราะว่าผมก็ตั้งใจ
อืม
การนั้นเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับเส้นทางการประกวดหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วก็ทำให้มีแรงฮึดยังไงถึงแบบ มา เริ่มตรงประกวดตรงเวทีลูกทุ่งไอดอลอีกครั้งหนึ่งมันมีแรงฮึดตรงไหน
มีพี่คนหนึ่งครับมีพี่ที่รู้จัก
ครับ
แกทำรายการร้องเพลงนี่แหละครับ
ฮะ
ซึ่งแกเอาผมไปร้องเพลงแต่ผมไม่ชนะสักทีไงครับแต่
<laughs>
เป็นลูกทุ่งไอดอลมาแกก็เลยแนะนำกับผมว่าเฮ้ยพี่รู้จักรายการหนึ่งพี่ว่ารายการนี้เหมาะกับเอง เองลองไปเจอพี่ผมก็เลยเอาวะเอาอีกสักรายการ
อ่า
ถ้ารายการได้ก็คือจะเลิกประกวดร้องเพลงแล้ว
อ่างี้พี่ถามงี้เลย ลูกทุ่งแชมป์ที่แบบเราประกวดสามรอบใช่ไหม ถ้าชนะเนี่ยจะได้แชมป์ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราพลาดเวทีอะไรนะเวทีเมื่อกี้
รายการยุทธจักรนักร้องครับ
ยศจากนักร้องเนี่ยเอ่ยชื่อได้นะครับอ่า คือ3ครั้ง เราน่าจะเรามั่นใจมากแต่ว่าไม่ได้เนี่ยเมื่อไม่ได้เนี่ยแล้วก็ที่ผ่านมาเราอาจจะได้พระรองไปบทรองแชมป์บ้างอะไรบ้างไม่ได้แชมป์เวทีใหญ่นี้เวทีใหญ่ก็ไม่ได้แชมป์อีก
ครับ
เรามาทบทวนหรือว่าเรามาคิดไหมว่าเอ๊ะมันติดตรงไหนอะไรยังไงจะเป็นแนวเพลงไหมหรือว่าจะเป็นน้ำเสียงหรือว่าอะไรยังไงครับเขตเคยวิเคราะห์หรือว่าเคยคิด
ผม
กับตัวเองไหม
วิเคราะห์ มันติดผมคิดว่าน่าจะเป็น อยู่ที่การเลือกเพลงด้วยครับ เพราะ
อ่า
จะเป็นคนที่ชอบเสี่ยง คือถ้าผมแบบชอบเพลงไหนอ่ะผมก็จะนำไปร้องเลยอย่างเช่นรายการที่ผมบอกว่าแข่ง3ยกใช่ไหมครับมันจะมี
ครับ ใช่
ที่ผมแบบเลือกไปใน1ใน3เพลงใช่ไหมครับ
ฮะ
มันต้องเลือก3เพลงแล้วจะมีเพลงหนึ่งที่ผมเพิ่งฟังแล้วก็เพิ่งหัดร้องได้แค่อาทิตย์เดียวแต่ผมเลือกที่จะนำไปแข่ง ผล
อืม
พังครับผม
เรียกว่าพลาดนิดเดียวจุดเล็กๆน้อยๆที่เราคาดไม่ถึง
ใช่ครับผมจะมีปัญหา ใจครับตัดสินใจในการเลือกเพลงนี่แหละครับ
อ่าครับ แต่ว่าลูกทุ่งไอดอลเวทีที่โด่งดังของช่องเจ็ดสีที่เขตได้แชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกเนี่ย เวทีนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันใช่ไหมครับระหว่างการแข่งขันเห็นมีจะแบบโอ้จะแบบ จะไม่แข่งเลยจะแบบ สละสิทธิ์เลยอย่างนี้ใช่ไหมเขตมันมีจังหวะไหน
คือตอนแรกใช่ไหมครับรายการลูกทุ่งไอดอลคือแรกมันจะต้องไปถ่าย MV รวม100คนนะครับเป็น MV ลูกทุ่งไอดอล100คนแล้วผมไม่มีพื้นฐานด้านการเต้นเลยครับ
ครับ อืม
และ เต้นไปเต้นไปเฮ้ยทำไมเราเต้นเหมือนคนอื่นไม่ได้เราเต้นไม่สวยงามจะยกแขนยกขาก็ดูเก้งก้างเกะกะไปหมดนะครับ
ครับ
มีครูสอนเต้นหรือมีพี่ครีเอทีฟครับในรายการบอกว่าถ้าใครจะสละสิทธิ์เดินมาหาพี่เลยแล้วผมกำลังลุกเดินขึ้นไปเลยครับแต่พี่แกเบรกเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
ผมก็เลย
<laughs>
เอ๊ะ ไปคิดในใจว่าเอาวะรอดูพรุ่งนี้ต่อถ้าพรุ่งนี้ยังเต้นไม่ได้ อ่ะพรุ่งนี้ผมจะเดินเข้าไปบอกพี่จริงๆแล้วว่าผมไม่เอาได้ไหมครับผมจะไม่แข่งแล้วผมจะสละสิทธิ์
ครับ
แต่ผมก็ได้ฝึกนะครับฝึกเต้นจนถึงขนาดผมเก็บไปฟันนะครับก็คือ จริงๆนะผมฝันเลยว่าเอ้ยมีครูมาสอนเต้นที่บ้านเลย
<laughs>
แบบเป็นเรื่องฮามากครับ
เขาเรียกว่าอินมากไงใช่ไหมตั้งใจมาก
แล้ว ใช่ครับคือมันกดดันนะครับไม่มีพื้นฐานด้านการเต้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
และพอวันต่อมาพอได้มาฝึกซ้อมเต้นก็ เต้นดีขึ้นครับไม่ได้สวยงามไม่ได้เก่งมากแต่
อืม
เราพอเต้นได้เราจำแบบสเต็ปการเต้นได้นิดๆหน่อยๆใช่ครับ
ครับ
ก็เลย
อ้าว
ตั้งใจแบบสู้ต่ออย่างเงี้ยครับ
ครับ เรียกว่าเวทีนี้เนี่ยทั้งเรื่องของเพลงที่ได้ร้องกับเรื่องของน้ำเสียงเรื่องของความพร้อมเนี่ยไม่มีปัญหาติดตรงเต้น
ครับ ครับติดเต้นเต้นเลยครับสำคัญเลยครับ
แล้วเวทีประกวดก่อนหน้านั้นเราเขตไม่เคยเต้นใช่ไหมหรือว่าก็มีเต้นอยู่
ส่วนมากไม่ส่วนมาก เพลงช้าหมดเลยครับ
โอ้มันก็เต้นลำบากนะฮะ
ครับ ถ้าเต้นนะ
มันเป็นเพลงอารมณ์ ใช่ จุดนั้นโอ้โหเรียกว่า เราเกิดมาเพื่อลูกทุ่งไอดอลจริงๆนะเนี่ยใช่ ไหมแล้วก็ ช่วงที่ฝึกเรียกว่า ถ้าเกิดเต้นไม่ได้เนี่ยจะสละสิทธิ์เนี่ย เราก็ฝึกตอนนั้นใช้เวลานานไหม
ก็ตอนไหนนะครับ
ตอนที่จะสละสิทธิ์อะแต่ว่าขอฮึดอีกที
ก็วันมีเวลาซ้อม2 วันนะครับก็คือ
โอ้ 2 วันนะ
วันแรกปุ๊บหลังจากกลับบ้านไปนอนก็ฝันนะครับวันที่สองก็
ฝันเต้นอีก
ใช่ครับ วันที่สามคือ
สงสัยไปซ้อม ที่ว่างใส่จะไปซ้อมในฝันด้วยเปล่า
น่าจะครับ
น่าจะ <laughs> ถึงเต้นออกคล่อง แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านมาได้ดีเขตศิรสิทธิ์คว้าแชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกของประเทศนะครับ แล้วก็คว้าแชมป์แล้วเนี่ย ถือว่าชีวิตเนี่ยพลิกมากน้อยแค่ไหนครับเขต
พลิกเยอะเลยครับมีคนรู้จักมากขึ้น
ครับ
ตามมากขึ้นแล้วก็ คือ หนึ่งเลยคือเรามีงานเรามีรายได้
ครับ
ที่แบบ อย่างน้อยแล้วก็แบบมีหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบอย่าง ค่าห้องค่าอะไรก็ อยู่สบายขึ้นครับอยู่สบายขึ้น
แล้วเงินรางวัลตั้ง1 ล้านใช่ไหมเขต
ครับผม
เอาไปทำอะไรครับ
ใช้หนี้ครับผม
<laughs> เรียกว่าทำหน้าที่
ใช่ครับ
ลูกนะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับไม่ไปใช้อย่างอื่นนะใช้สิ่งที่มันมีประโยชน์จริงๆนะครับ เราได้ลูกทุ่ง แชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายแล้ว จุดพลิก อีกครั้งหนึ่งก็คือได้มาร้องเพลงกับคู่ น้องปิยฉัตรนะฮะ ทีนี้หลายคนสงสัยว่า เวทีลูกทุ่งไอดอลเนี่ยก็มีแฟนก็มีนักร้องลูกทุ่งหญิงเยอะแยะไปหมดเอ๊ะทำไมเขตเคมีถึงมาตรงกับน้องปิยฉัตร เขต เป็นยังไงบ้างเคมี มาตรงกับน้องยังไงถึงได้ร้องคู่กัน
มันจะมี รายการรายการหนึ่งครับชื่อรายการว่าพี่ของพี่ร้องน้องรักจะเป็นการไลฟ์สด
ครับ
แล้วก็จะมีศิลปินนะครับในรายการลูกทุ่งไอดอลไปให้แฟนๆโหวตว่าอยากให้ใครคู่กับใคร
ครับ โอ
ตอน้
ครับ
แรกแล้วแฟนๆโหวตมาว่าเขตคู่กับปิยฉัตรแล้วพอมาจัดคู่กันแล้วคนก็บอกแบบจิ้นจิ้นหน่อยได้ไหมจิ้นหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบ
ครับ
ตรงกันเห็นเคมีตรงกันอาจจะด้วยความที่พวกเราทั้งสองคนเป็นคนอีสานเหมือนกันครับผม
ครับ
ก็เลยเคมีน่าจะอาจจะเข้ากันนะครับก็เลย
อ่า
เนี่ยแหละครับได้มาคู่กัน
คือ ครับคือน้องปิยฉัตรนี่ก็เป็นคนอุบลนะ แล้วก็เขตเป็นคนอุดร
ก็
เห็นบอกมีหลายเรื่องเลยที่ตรงกันวันเกิดเดือนเกิดอะไรยังไงบ้างนะเขต
ครับผมเกิดเดือนเดียวกันครับ
ครับ
น้องเกิด3 ตุลาผมเกิดวันที่4 ตุลาครับ
โอ้โห ไล่ๆกันเลยอ่ะ แล้วยังไงอีก
แล้วก็จังหวัดก็ขึ้นต้นด้วยอุเหมือนกันไงครับอุบลอุดร
อ๋อ อุบลกับอุดรนะ
ใช่
ครับ
แล้วก็ชอบอะไรชอบกิน อะไรคล้ายๆกันนะครับชอบกินอาหารธรรมดาเนาะครับคนอีสานก็มากินอาหารอีสานด้วยกัน
แต่ว่าจุดหนึ่งก็คือเราก็ มาสนิทสนมหรือว่ามาทำความรู้จัก ในช่วงที่ เวทีลูกทุ่งไอดอลด้วยกัน
ใช่ใช่ ก็คือ
เพราะว่า
รายการลูกทุ่งไอดอลออลสตาร์ครับผม
ใช่
ได้อยู่ทีมเดียวกัน
ครับ นั่นก็คือทำให้เราได้ ศึกษาหรือว่าได้เรียนรู้อะไรกันจน พอมาร้องเพลงคู่กันเนี่ยมันก็ไม่ต้องปรับเยอะนะครับ เพราะว่าเคมีตรงกันอยู่แล้วนะครับ ซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลคู่ร้องกันเนี่ย ร้องคู่กัน คนที่บอกถูกฮักเนี่ย เรียกว่าเพลงแบบนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เนื้อหาลึกซึ้งนะเขตนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะครับ หลายคนอาจจะฟังแบบ ฟังแล้วก็ผ่านเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่อยากจะให้เขต พูดถึง เนื้อหาของเพลงจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพลงยังไงปลอบใจกันหรือกันหรือว่าเป็นเพลงที่ตัดพ้อต่อว่าใครคะเขต คนที่บอกถูกฮัก
ที่ตัดพ้อกับตัวเองมากกว่าครับก็คือเป็นการพูดในเชิงที่ว่าคนคนหนึ่งกำลังแอบรักอีกคนหนึ่งอยู่อะครับ
ครับ
โดยที่ เรารู้นะครับว่า เราไม่มีสิทธิ์เป็นไปได้มากกว่าคนที่แอบรัก
ครับ
แต่เรารักเขาอยู่
อืม
เป็นอารมณ์มันตัดพ้อกับตัวเองประมาณนี้ครับ
อืม
ทำดีเท่าไหร่อยากเลื่อนสถานะ ให้ชัดเจนมากเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นได้แค่คนที่แอบรักเขา แค่นั้น
ครับแต่ในเส้นเรื่องนี่ก็ น้องปิยประชัดก็จะออกเข้า มาร้องหรือคือเหมือนแบบมาบอกว่าจริงๆแล้วความรักถ้าเกิดว่าเป็น แค่คนนอกสายตาก็คงรักได้สำนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับเป็นเนื้อหาที่ลึกซึ้งก็ต้องให้ พูดถึงเครดิตอาจารย์ ปรีชาปัดภัยนะฮะที่แต่งเนื้อหาแล้วก็อาจารย์จินนี่ภูไทย เรียบเรียงด้วยนะครับเป็นสุดยอด
เรียบเรียง ใช่
ครูเพลงของลูกทุ่งอินดี้แห่งยุคเลยนะครับผม
ใช่ใช่
ครับ ย้อนไปนิดนึงเห็นบอกว่าโอ้โหตอนแรกเนี่ย แฟนคลับเนี่ยก่อตัว เยอะแยะ รวดเร็วมากเลยเขตยังตะลึงเลยใช่ไหมว่าพอปล่อยเพลงออกไปเนี่ยทำไมกลุ่มแฟนคลับก่อตัวเป็นแฟนคลับตามเราเยอะแยะเลย มากมากรวดเร็วด้วยเป็นไงบ้างฮะเขต
ก็ดีใจครับผมอาจจะรวดเร็วอาจจะไม่เยอะแบบเยอะแบบเป็นแบบปรากฏการณ์แต่มันเป็นครอบครัวที่ผมว่าค่อยๆค่อยๆสร้างดีกว่าครับค่อยๆสร้างค่อยๆขายแต่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับเป็นครอบครัวที่
ครับ อืม
คอย support ผมกับน้องมากเลยครับเป็นครอบครัวที่แบบน่ารักมากเลยครับครอบครัวปิยะเขต
อ่า อ่าถ้าเกิดว่าใครย้อนไปดู ใครได้เคยไปตรงคอนเสิร์ตอีสานซูเปอร์ฮิตนะฮะที่ปทุมธานีนะครับเขตกับปิยฉัตรก็ไปขึ้นเวทีนั้นด้วยแล้วก็ มีแฟนคลับนะถือป้ายไฟ ยกป้ายไฟอยู่ข้างเวทีเต็มเลยนะครับ
ใช่ครับ
ร้องเพลงเสร็จแล้ว นานเลยนะเขตกว่าจะได้กลับ <laughs> เพราะว่ามีแฟนๆรอถ่ายรูปลายเซ็นนานไหมเป็นชั่วโมงป่ะเป็นชั่วโมงป่ะตอนนั้น
ใช่ ประมาณ ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
อืมครับโอ้นี่ว่าแฟนคลับตอนนี้ก็ยัง เหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ ถามอีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าถามล่วงหน้าถ้าเกิดว่ามีซิงเกิลต่อไปเนี่ย มันจะวางว่าเป็น ซิงเกิลเดี่ยวของแต่ละคนของเขตของปิยฉัตรหรือว่ายังจะเป็นซิงเกิลคู่กันอีกครับเขต
ครับ ผมว่าต้องรอติดตามอะครับต้องรอติดตามเพราะว่า
ครับ
นี้ผมคิดว่าอีกไม่นานครับจะมีซิงเกิลที่ปล่อยออกมาแน่นอนครับผมแต่ต้องติดตามครับว่าจะเป็นเดี่ยวจะเป็นคู่
ต้องรอติดตามต้องรอลุ้นนะ
ใช่ครับรอลุ้น
ใครที่เป็นแฟนปิยะเขตนะครับ กระแสคู่จิ้นเพลงนี้มาแรงมากๆเลยเพลงต่อไปเนี่ย เขตกดดันไหม กดดันกับ ตัวเองไหม
ถามว่ากดดันไหม มัน
ใช่
ดันเหรอครับก็คือเราก็ทำเต็มที่ใน
ครับ
ผมเต็มที่อยู่แล้วครับผมกับน้องจะเต็มที่กับทุกงานที่ได้ทำอยู่แล้วครับผมส่วนผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็อยู่ที่แฟนคลับแล้วก็อยู่ที่คนดูนี่แหละครับผมจะคอย
ครับ
support พวกเรา
เรียกว่าเต็มที่เลย
ใช่ครับ
ผลงานเพลงนะครับ ครับนอกจากเพลงคู่ที่ร้องด้วยกันแล้วยังจะมีคลิปมี กิจกรรมวาไรตี้ต่างๆที่เขตกับปิยฉัตรเนี่ยถ่ายลง YouTube ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นอะไรบ้างครับเกิดเป็นแฟนอยากจะติดตาม
Vlog จะเป็นแบบกิจกรรมเป็นคลิปสั้นๆที่เราแบบ ไปเที่ยวหรือไปทำงานเวลาว่างเวลาข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมี ก็คือสามารถติดตามคลิปได้ที่ช่อง Zense Music ครับผมถ้า TikTok ก็จะเป็น ปิยะเขตครับผม
อ่า
ก็ ใช่ครับปิยฉัตร ศิรสิทธิ์ถ้าเป็น TikTok
อืมครับ นี่หลายคนแฟนๆนะฮะหลายคนแฟนๆอาจจะสงสัยว่า เออ แฟนๆเนี่ยชื่อ เขตกับปิยฉัตรเนี่ยตอนนี้เอามารวมกันแล้วเนี่ยเป็นปิยะเขตอันนี้ชื่อรวมแล้วเนี่ย แล้วหัวใจล่ะรวมกันหรือยังเขต
ถ้าเริ่มหัวใจรวมกันหรือยังตอนนี้ก็บอกได้แค่ว่าแบบเราก็มีความรู้สึกที่ดีดีๆให้กันครับผมส่วนเรื่องสถานะจะเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
ผมคิดว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับเพราะว่าณตอนนี้น้องก็ยังเรียนอยู่ด้วยครับ
ใช่ใช่เราผลงานก่อนนะเราสร้างงานก่อนเอาง่ายๆเลย ประทับใจน้องตรงไหนการทำงานด้วยกัน
ประทับใจน้องตรงไหนน้องเป็นคนที่ เต็มที่แล้วก็น้องเป็นคนที่น่ารักน้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้องนะครับ
อืม
ใช่ครับใช่
ครับแล้วก็เป็นคนอีสาน
แล้วก็ ใช่เป็นคนแบบ นิ่งๆแต่ก็ ติดแบบหยอกๆกวนๆนิดๆครับผม
อืมเป็นคนนิ่งๆแต่ว่าบางทีปล่อยมุกมาแต่ละลูกก็โดน
ใช่ครับ
<laughs> อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ก็ได้ครับผมแต่น้อง เราหาน้องเองอะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋อครับครับครับ อ่าสุดท้ายแล้วเขต อยากจะให้ฝากผลงานแล้วก็เห็นบอกทางลูกทุ่งไอดอลเนี่ย จะมี กิจกรรม ที่จะให้แฟนๆคือมีประกวดออดิชั่นด้วยใช่ไหมฮะเอาฝากตรงนี้นิดนึงครับเขต
ใช่ ก็ ตอนนี้นะครับผมลูกทุ่งไอดอลก็กลับมาแล้วนะครับผมสามารถ
ครับ
รายละเอียดการสมัครนะครับผมก็อยู่ที่หน้าแฟนเพจลูกทุ่งไอดอลนะครับซึ่ง
อ่า
ซีซั่นนี้เราจะมาตามหาลูกทุ่งไอดอลชายในสายอินดี้ครับผม
อ่า
ก็ มาเยอะๆนะครับผมสำหรับ นักร้องชายคนไหนที่อยากเป็นศิลปินแล้วก็อยากมีผลงานเพลงคือรางวัลชนะเลิศ4คนสุด บอกไม่ได้ลืมบอกไป
อันนี้คัดไปก่อน
สำหรับผู้ชนะนะครับผม
ครับ
นั่นแหละเกือบปล่อยละเกือบปล่อยไก่ออกไปแล้ว
เออ
สำหรับผู้ชนะ
<laughs> ไม่เป็นไรฟังไม่ทันฮะ
มีรางวัล 500,000 บาทแล้วก็จะมีผลงานเพลงซึ่งเป็นการ featuring กับ ศิลปินอินดี้แนวหน้าของเมืองไทยแน่นอนครับผม
อ่าแล้วช่องทางที่
มาเยอะๆนะครับผม
ครับผมแล้วช่องทางที่
ทาง Facebook ลูกทุ่งไอดอล
แฟน ทาง Facebook ช่องทาง Facebook ลูกทุ่งไอดอลเลย
ไอดอล
ครับผมอ๋อนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็น บันไดที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆสานฝันของตัวเองนะครับกับเวทีลูกทุ่งไอดอลในแนวสายของเพลงอินดี้นะครับ อ้าว ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยคุยกับเขตศิรสิทธิ์เสียงดีมีเสน่ห์แล้วก็ไม่ให้ร้องเพลงมันก็จะแปลกๆอยู่นะครับเขตครับวันนี้มีเพลงอะไรมาฝากแฟนๆร้องสดๆเลย
ก็เนี่ยครับคนที่บอกถูกฮักนี่แหละครับผม
ครับผมเชิญเลยครับ
ท่อนนะครับสักท่อนนี้
ทั้งท่าน
เป็นคนที่บ่ถูกฮักถึงว่าสิฮักเขาจนเบิดใจ น้ำตาก็ซอยบ่ได้ ฮักให้ตายก็เป็นได้ ส่ำนี้ เป็นได้แค่คนแอบฮักถึงว่าสิฮักเขาคักแน่อีหลี บอกเจ้าของอย่าเฮ็ดเกินหน้าที่เป็นได้ส่ำนี้ละคนนอกสายตา ประมาณนี้ครับ
ครับ มีซาวเสียงปรบมือด้วยนะครับโอ้โหเนี่ย
มาทุกคนด้วยนะครับ
พี่ๆอยู่เชียร์เยอะเลยนะฮะนี่ก็คนที่บอกถูกฮักแต่ว่า พอเพลงปล่อยไปแล้ว มีแต่คนฮักเขตกับปิยฉัตรเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับขอขอบคุณนะครับทุกๆคนเลย
นะครับผม อ้าวทิ้งท้ายฝากความห่วงใยกับแฟนๆในสถานการณ์โควิดหน่อยครับเขต
ครับผมก็ฝากถึงนะครับผมแฟนคลับนะครับผมปิยะเขตนะครับแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนแล้วที่สำคัญแฟนคลับ ลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งด้วยนะครับ
ข่าวลูกทุ่ง
ใช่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 ก็ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับช่วงนี้โควิดก็ กลับมาแต่มันก็กำลังคลี่คลายนะครับผมแต่การ์ดอย่าตกนะครับผมออกไปข้างนอกก็ใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือนะครับผมกินร้อนนะครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันแน่นอนครับผม
ครับผม เยี่ยมมากเลยนี่คือชีวิตของเขตศิรสิทธิ์นะครับเรียกว่าจังหวะชีวิตของเขาเนี่ยน่าสนใจหลายๆเรื่องแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสรุปได้ก็คือเขาไม่เคยท้อนะสักวันหนึ่งเนี่ยเมื่อสู้ไม่ท้อมันต้องตรงมันต้องได้สำเร็จสักวันแม้ว่าก่อนนั้นจะได้แต่รองแชมป์บทพระรองมาตลอดแต่ว่าเขาก็ได้แชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณเขตนะครับแล้วก็ ขอบคุณแฟนๆข่าวลูกทุ่งไลฟ์นะครับแฟนๆของลูกทุ่งไอดอลนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ทุกไลค์ทุกแชร์ของแฟนๆเนี่ยเรียกว่ามีความหมายต่อพวกเรามากนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้คุยกับเขตศิรสิทธิ์อีกนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับเขตขอบคุณไปทางเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับผู้บริหารด้วย
ครับ
ครับผมสวัสดีครับเขตครับ
ขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับ